หัวหน้าคณะนั่นเองครับสถิติ 41 ครั้งชนะ 22 แพ้ 17 แล้วก็เสมอ 2 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินสะเดาทองสพนมสิงห์นะครับหรือว่าสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมือง นายทิวาวัฒน์ ฤทธินุชนะครับ18 ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าคณะผู้จัดการก็คุณนุ้ยสี่มุมเมืองครับคุณชำนาญพิบูลสุข แล้วก็มีเสี่ยหลวง ให้การสนับสนุนนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองครับ นักชกในดวงใจก็ครูมวยของเขานั่นเองครับอดีตยอดมวยดังเลยครับระดับแชมเปี้ยนทั้งแชมป์มวยรอบ CP เมจิเงินล้านแชมป์แบนตัมเวทของสนามมวย แอนด์ฟู้ดเชนจำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง5ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ GSV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มยกแรกมาได้นะครับรูปร่างเสียเปรียบช่วงหน่อยนะครับฝ่ายแดง เพชรสีดำนะครับค่อยๆขยับเข้าไปขวากับขวานะครับมีเตะเจาะยางสลับไปด้วยดูว่าสะเดาทองนี่ก็โอ้ช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้นะครับสูงยาวแทงเจ็บเหมือนกันนะครับคู่นี้แพ้ชนะไม่รู้นะครับอยู่ที่การยืนระยะของทั้งคู่นะครับเชื่อว่าต้องเบียดสู้กันอย่างสนุกแน่ครับ
ก็เป็นรุ่นใหม่ในสายงานเพชรยินดีทั้งคู่เลยครับกระดูกประสบการณ์ใกล้กันเลยครับนี่คือคู่แรกที่รอคอยครับในพิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์เพชรสีดำนี่ล่าสุดก็แพ้นำเจริญบูรณามวยไทยไว้นะครับที่สนามมวยรังสิตนะครับส่วนสะเดาทองเนี่ยก็ชนะน็อก1สยามเพชรจินดายก3นะครับไปเดินสายชกที่จังหวัดอ่างทองครับแหมใกล้เคียงกันเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์และก็รูปร่างช่วงชกครับพี่บอล
ครับโอ้โหคู่เปิดหัว อย่างที่ผมกับคุณออสแล้วก็พี่อาลีแจ้งแฟนๆแล้วครับคู่เปิดหัวนี่ ไม่อยากให้แฟนๆพลาดเลยครับไม่ว่าจะเป็นมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีหรือว่ามวยมันวันศุกร์ มาเบียดสูสีเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตพลิกไปพลิกมาทุกสัปดาห์ทุกคู่ เดี๋ยวดูโอ้โห นี่ครับเพิ่งยกแรกเองครับพี่อาลีทักทายกันแบบนี้แล้วครับ
โอ้โหสะเดาทองนี่มีหมัดขวาทิ่มตรงๆนะครับดูว่าหนักแรงใช้ได้เลยนะครับจะประมาทไม่ได้เหมือนกันเพชรสีดำค่อยๆขยับเข้าไปมีหมัดหน้าแย่โอ้ยทิ่มลำตัวเอาละครับคู่นี้นี่แลกกันอาวุธนี่ครบเครื่องเลยนะครับแล้วก็งัดมาแต่ละเม็ดก็เจ็บๆทั้งนั้นครับ
ยกแรกก็เริ่มจะซัดกันแล้วนะครับเริ่มจะตะบันกันหนักๆแล้วครับ ให้สมการรอคอยเลยครับนี่คือคู่เปิดหัวครับคู่แรกที่รอคอยศึกเพชรยินดีของเราครับ จัดโดยเสี่ยโบ๊ทของเรานะครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับก็1สัปดาห์เจอกัน3วันนะครับเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งครับทุกวันอังคารที่รังสิตมวยมันสนั่นเมืองแล้วก็มีช่วง2มวยเด็ดสังเวียนเดือดด้วยนะครับถือว่าเป็นทุกอังคารที่รายการใหญ่ครับแล้วก็วันพฤหัสบดีแบบนี้มาที่วิกแอร์ราชดำเนินเจาะล่างไปก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ก็มวยมันวันศุกร์ออกสตาร์ทนี่หลังเคารพธงชาติเวลาเดียวกันหมดครับ
ครับโอ้โหนี่ครับ 1 สัปดาห์ครับเรามีนัดกัน3วันนะครับ หลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปอังคาร มวยมันสนั่นเมืองพฤหัสบดีศึกเพชรยินดีและก็วันศุกร์มวยมันวันศุกร์นะครับ เป็นรายการมวยไทยคุณภาพ5ยกมวยไทยของแท้เลยครับ ประกันผลงานการจัดโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ โอ้โหยกแรกคู่แรกมาตื่นเต้นหวาดเสียวแล้วนะครับหมดยกที่1พักกันแป๊บเดียวครับ สตาร์ททุกวันไปกับเราสตาร์ททุกวันไปกับโยซ่าแบตเตอรี่ขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตโทรไปที่
ต้องรถสวยจ่าเจต
0863557893 และขอขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ 0860 ตอง 2 ตอง 8 ขอขอบพระคุณครับ
เบียดกันสนุกแน่นะครับคู่นี้เริ่มขยับเข้าหาเพชรสีดำโอ้สะเดาทองเกี่ยวได้แล้วก็โอ้เททิ้งไปก่อนแล้วครับ มาดูกันนะครับว่ารูปร่างจะเสียเปรียบแต่อาศัยลูกหนักแล้วก็เป็นมวยชกสนุกอยู่แล้วนะครับเพชรสีดำแพ้ชนะไม่รู้นะครับกล้าแลกกล้าชนเดินขยับตลอดเอาจิ้มลำตัวดูวงในโอ้โหสะเดาทองนี่ดูจังหวะการล็อกแขนไล่แขนก็ทำได้ดีครับ
อ่ะดูในครับประลองกำลังกันนิดนึงครับตีได้ไหมแหมถ้าตีไม่ได้กรรมการก็ตีหลังเบาๆครับแยกเลยครับทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่ว่าเคยเจอกับนักชกคนเดียวกันมาครับคือชัยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับเพชรสีดำนี่พลิกชนะส่วนสะเดาทองนี่พลิกแพ้ครับโอ้โหแม่ขวางแล้วก็เสียบซ้ายเน้นๆเลยครับอ้าวขึ้นคอยัดตีแม่มันยังไม่ต่อเนื่องกรรมการก็ต้องแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับ โอ้โห ฉายแววเดือดฉายแววเดือดตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับสะเดาทองน้ำเงินเดี๋ยวดูเพชรสีดำมาแจ้งรางวัลจากแอนตาซินก่อนนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมีรางวัลให้ 10,000 บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับไป 30,000 บาทและสำหรับนักชกที่มีแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันอุ้ยนี่ครับต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับพี่อาลี มาได้แจกไหมเนี่ยคู่นี้
โอ้โหฉายแววแล้วล่ะครับทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งศอกแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครนะครับขยับเข้าไปเพชรสีดำโอ้สะเดาทองนี่ก็ถือว่าไฟนี้นี่วางแผนมาดีนะครับอาศัยรูปร่างมีลูกขวางลูกแทงแล้วก็ศอกนี่คอยบวกอยู่ถือว่าอันตรายใช้ได้เลยครับ
แบบนี้เดี๋ยวแอนเดอร์ซินได้แจกครับงัดศอกฟันศอกมาหลายจังหวะแล้วครับ คู่นี้นี่ดูเดือดเลยครับเป็นเพียงยกที่2เท่านั้น ยกเสียบมาตั้งแขนมีงัดศอกตีคืนเสียบไปครับยัดคืนเอาละครับหน้าท้องใครจะแข็งหน้าท้องใครจะนิ่มกว่ากันครับ
โอ้โหนี่ครับมาชุดนี้มามวยเอกมวยดังนี่เพียบเลยครับโอ้โห10 บาทครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับจนถึง30 กันยายนนี้พิเศษสุดๆครับเหลือเพียง39 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ5ดาวชิคเก้นแลบพร้อมด้วยไก่จ้อ5ดาวโอ้โหจาก30 บาทเหลือเพียงแค่20 บาทเท่านั้นเองนะครับไปเจอกันได้ที่ซุ้ม5ดาวทุกสาขาเลยครับเป็นช่วยค่าครองชีพพิเศษให้กับท่านผู้บริโภคเลยครับ
โอ้โหคู่นี้นะครับแลกกันแบบคุณภาพเลยนะครับอาวุธที่ออกนั้นหนักแรงทุกลูกนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่านะครับแล้วก็มีศอกสลับด้วยใครพลาดโดนจังๆนี่ก็มีสิทธิ์หล่นได้เหมือนกันเอาเกี่ยวแข้งขวาโอ้โห ดูนะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับอาวุธที่ออกหนักๆแรงๆเพชรสีดำก็ชกสนุกอยู่แล้วนะครับจอมลงทุนขยับเข้าไปจะเบียดปล้ำใน โดนล็อกแขนเอาไว้ไล่แขนเอาไว้โอ้โหกระทุ้งมาเม็ดนี้สะเดาทองก็ตีคืนเหมือนกัน
ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังซัดกันเลยครับ แดงนี่อยู่กับยอดมวยพี่วีเจริญทรัพย์น้ำเงินพี่นุ้ยขวางไว้ยกเสียบมาครับสะเดาทองจากเพชรบูรณ์ขวางอยู่ไหมมีศอกด้วยเพชรสีดำอยู่มุมแดงนะครับไม่ใช่เพชรสีแดงนะครับถีบไว้ก่อนเดินตัดเวทีพยายามจะหาตัวให้เจอครับเพชรสีดำ อย่าคิดช้าเพราะว่าแหมดูช่วงขาสะเดาทองนี่เหมือนขาจะยาวกว่าครับ
เนี่ยแหละครับมา สะเดาทองน้ำเงินซ้ายหน้าบายสวยดูครับมาเพชรสีดำมาตอนนี้เดินบูหาตัวอยู่โอ้ย
โอ้ ยเต็มปลายคางครับดอกนี้นี่กรรมการยุติการชกเลยนะครับสะเดาทองโอ้โห จังหวะหวดเข้าไปนี่เต็มเต็มแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาจบยก3เลยครับ โอ้นี่ครับโอ้โหน่ารักครับขอโทษเพื่อนแล้วครับโอ้โหสะเดาทองมาแต่จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่ เพชรสีดำแก มือหล่นพอดีกาดหล่นพอดีครับนี่ผู้ชนะของเรา